วันนี้จะมารีวิว
แหนมเนืองค่ะ
แหนมเนืองค่ะ
อือฮึ
ร้านที่มุกดาหารต่าง
ใช่ ร้านดังที่มุกดาหาร
ๆชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อร้านตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ใช่ตุ๊กตาแหนมเนืองเป็น
โอเค ตุ๊กตาแหนมเนือง
แหนมเนืองอาหารอาหารเวียดนามค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ กล้วย
เลมอนเหรอกล้วยกล้วย
กล้วย กล้วย ใช่ กล้วยตานี เขาจะมีเม็ดอยู่ข้างใน
เท่ว่ะ
นี่คือกล้วย
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วก็มี
อันนี้เรียกว่าหยางเถา
ใช่มะเฟือง
มะเฟือง
แล้วอันที่เป็นท่อนๆนั้นก็คือแหนม หมู
แหนมหมู
แหนมเนือง ใช่
ทั้งหมดแค่ห้าชิ้นเหรอ
ใช่ แล้วก็มีพริกกระเทียม
อันนี้ห้าชิ้นคือ ต้องเป็นกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ก็ต้องหั่นหั่นหั่น
หั่นเป็นเล็กๆๆมามากินอ๋อ
ใช่ ชุดนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท บิวลองชิมเลย อันดับแรก
ครับ อันนี้
แผ่น แผ่น
จิ้นเล่นนานกล่อง
ใช่ แล้วก็ใส่ผักเลย อยากชอบผักอะไรก็ใส่ โอเค ลุยเลย
จิ้มเลย กินนะครับ
เอาเลยค่ะ
อืม อืม Very special อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย รสชาติไม่เคยกินว่ะ
ใช่ ร้านนี้ก็คือ special มากที่มุกดาหาร กินได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหมคะ
อืม อืมอร่อย สดสดอ่ะ สดสดใช่ไหม
อะไรคือสดสด
fresh ว่ะ จริงๆนะนี่กินแล้วมัน fresh ว่ะ
ใช่
รสชาติมันไม่ไม่กลิ่นเลยไม่อะไร
ไม่เลี่ยนแล้วก็กินได้เรื่อยๆแล้วก็
อืมอืม
อร่อยแล้วก็สำหรับ
อร่อย
เด็กๆที่ไม่กินผัก ก็ เขาก็จะกินกับเราได้เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นผัก
อืม
สมุนไพรค่ะเป็นไงคะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคะแนนให้เท่าไหร่
โอ้อันนี้ต้องให้ ต้องพูดอย่างไง ได้ได้กินเข้าไปมันคือรสชาติไม่เคยกินอะ แต่ว่าไม่ได้ว้าวไม่ได้ว่า ว้าวอร่อยมากๆเลยปะอืมรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่ากินไปเรื่อยๆก็ อืม very good very good
โอเค
กี่เต้น แปดสิบ แปดสิบห้า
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 โอเคค่ะ อืม
โอ้ จะกินนะนะ
ชิมเลย
อ๋อใช่รสชาตินี้เลย อร่อยมาก จะพูดยังไง โอ้ มันสู้ของของ อูมามิอ่ะ รู้ไหมอ่ะอูมามิ
รู้
อืม อืม
แล้วเส้นเป็นไง
เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
อืม อร่อย <coughs> คิ้วคิ้ว
อะไรคิ้ว
โอ้คิ้วคิ้วอ่ะ
ๆ
เหนียวนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม
โอเค
ของอันนี้
น้ำซุป
อันนี้เรียกว่าอะไร
น้ำซุปไง อะไรล่ะ
ไม่ใช่หรอกกระเทียม
กระเทียมเจียว
ใช่หงกระเทียมเจียวหอมมากเลย เอาเนื้อชุบ那个เอากระดูกไปตุ๋นนานแล้ว
อืม
นี่ก็ได้
บรรยากาศเล็กๆ น่ารัก